นะโมโหลาตันโนโตลาเยเยนะโมอลีเยพอลูกิติชอปอลาเยพุทธิสักตอพอเย มหอสักตอพอเยมหอเกียลูนีเกียนเยงานสักพันลาฟาอีสุตันนอตันแสนมอสิทกิลีตออีมงอลีเยพอลูกิติสุดฟูลาเลทอพอนะโมนรากินซีซีลีมหอพันตอสาเมสาพอทาตันสีพงอสีเห็นสักพอสักตอนอมอพอสักตอนอมอพอเคมอฟาทาเตาตันจีทองงานอผู้ลูซีลูเกียตีเกียลอตีอีซีลีมอหอผู้ที่สักตอสักพอสักพอมอลามอลามอสีมอสีลีทอยินกิโลกิโลกินมงตูรูตูรูฟาเซเยตีมอหอฟาเซเยตีทอราทอราตีลีนีสิฟูลาเยเจลาเจลามอมอฟามอลามอตีลีอีซีอีซีสินอสุนออลาเซียฟูลาเซลีฟาชอฟาเซียนฟูลาเซเยฟูรูฟูรูมอลาฟูรูฟูรูสีลีโซลาโซลาสิลีสิลีสิลูสิลูภูทิเยภูทิเยภูทอเยภูทอเยมีตีริเยนอลากินชีติลีสินีนอพยามอนอสพหสุทอเยสพหพหสุทอเยสพหสุทอยีอีสิพันลาเยสพหนอลากินชีสพหมอลานอลาสพหศิลาเจงอาโมเคเยสพหสพหอสุทอเยสพหเจกิลาอสุทอเยสพหมอปทมากิสุทอเยสพหนอลากินชีพันเคลาเยสพหมอพอลีเสงกินลาเยสพหนมหอลาตันนอตอลาเยเยนโมอลีเยพอลูกิจีชอพันลาเยสพหงานสิตินตุมันตราปัทเยสพห